อลำระเบียบวาทะศิลป์
พี่น้องเอ้ยบัดทีปองแปลงสั่งมาค่าทางเที่ยวไตเพิ่นมาจุดถูกเทียนประทีปไตตาแก้วแหวนแย่งจุดตะเกียงตื่นแต้มสาดซองเดือดหงายพี่น้องอันใดหงายอันใดงามท่านผู้ฟังต้องคงหูเดี๋ยวนี้ตู่ข้างพี่พบเผยอาความบันเทิงความเกิดทีมาหอดน้องหอดพี่ตอบสองซ้อใหญ่หน่อยมาเผยแผ่เรื่องจริง ระเบียบวาทะศิลป์บยดิ่งฟังก่อนยโสกันพี่น้องสุนันตุจงฟังเสียงเหียบหูมาทั้งทีรอกวีประพันธ์แต้มแซงบทก่อนให้มันเฉียบพอระเบียบผู้แต่งแต้มสิไขขอต่อดีท่าน มื่อนี้ลูกหลานระเบียบวาทะศิลป์กับน้ำศิลปะวัฒนธรรมหมอลำทำนองขอนแก่นภาคพื้นอีสานบ้านเฮาเอามาพี่น้องได้เบิ่งในช่วงแรกหลังจากนั้นเบิ่งคอนเสิร์ตเต็มโชว์เต็มรูปแบบให้พี่ให้น้องเมืองขอนแก่นได้เบิ่งได้ชมกันนะครับกับงานมหกรรมปลาร้าหมอลำนะครับในสำหรับค่ำคืนนี้ อีสานชูโว
สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนๆชาวจังหวัดขอนแก่นทุกท่านเลยนะคะที่มาร่วมกิจกรรมดีๆของเราในค่ำคืนนี้ค่ะตอนนี้ค่ะพี่น้องคะเราอยู่กับหมอลำคณะระเบียบวาทศิลป์ค่ะรับรองว่าค่ำคืนนี้นะคะสนุกสนานกันอย่างแน่นอนแฟนๆนะคะที่ขับรถผ่านไปผ่านมาได้ยินสัญญาณเสียงนี้แล้วนะคะหาที่จอดก่อนเข้ามาร่วมสนุกสนานกับพวกเราก่อนนะคะค่ะพี่น้องก่อนสิไปหนามาหลังมือนี้นะคะทีมงานระเบียบวาทศิลป์สีนำเสนอนะคะให้พี่ให้น้องเบิงนั่นก็คือเราจะเอาสังวาสของขอนแก่นของหมอลำขอนแก่นมาฝากพี่ฝากน้องซึ่งเป็นสังวาสหมอลำขอนแก่นในฉบับของระเบียบวาทศิลป์อ่ะคนแรกนะคะเราขอนำเสนอพระเอกค่ะพี่น้องพระเอกมาใหม่ฝากเป็นลูกเป็นหลานพี่น้องชาวจังหวัดขอนแก่นแน่ก็แล้วกันณเดี่ยวพงศธร มาฟังสังวาสขอนแก่นของระเบียบ
ก่อนสิจะเฮียงขอน้อม ปนมวอนเข้ามา ต่อ สิบนิ้วเฮียงเข้ามาขอ กราบขอบคุณแฟนทุกท่านฟังหลังน้อยในซอยเชียร์ เดินทางมาขาอ่อนเปี ย แม่ละสิเมื่อยก็ยอมอดย้อนอยากให้แฟนฟังมวนสุขคนสำเงินจาก เดินทางมาหลายบ้านแต่อดนอนมาหลายวัน ใจยังตั้งอยากลำสู่ ผู้ฟังเอ้ยไปลำใส เท่าก็อยากมีหมู่ ขอเป็นพี่และน้องขอกินข้าวดอกความพา อยากเป็นหลานของแม่ป้าย้ำไปมาแม่ อยากขอเป็นลูกสายแม่ หามาลำเถื่อหน้า พอได้ไปพักเศร้า คิดเห็นเด้คิดเห็นคำเคยว่า อย่าลืมกันเด้อเฮา แฟนแฟนเบาใจโสดเสือ ในศาสตร์นี้ลูกบ่ลืมสิขอเก็บระลึกไว้ ในใจเท้า จือบ่ ลืม แน่นอน
ซัวๆนะครับน้องนาเดียวค่ะพี่น้องหลังจากฟังฝ่ายซ้ายไปแล้วส่งมาทางฝ่ายยิ่งนางเอกสาวตลอดกาลไม่ยิ้มสมฤดีกุลชโมริศนี่ก็ถือว่าเป็นบรมครูอีกหนึ่งท่านของทีมงานระเบียบวาทศิลป์มาฟังสังวาสล่ำขอนแก่นทางผู้ยิ่งค่ะ
อาหังอันว่าขา ขอแถลงวาจาให้แม่ป้าพอทราบเรื่อง ขอบอกเป็นสำนวนเสียงผู้สอนศิลปะจากกลอง ทั้งก่อนลองของสมัย ผู้เขียนก่อนบอกไฟ น้ำพระจันทร์จันทา ศิลปะบทแสดงผู้แนะนำจุนปัน แม่ดวงจันทร์เป็นคนที่บทภาทีความเป่าแม่ คำสำนวนก่อนแกน เป็นจังหวะอ่อนจอย วันดีดอยเปิ้นต่อเติม ส่วนอาจารย์ระเบียบเพิ่นเติมบอลแสดงศิลป์บทวินโสภา ชาแสดงก่อนลำบอน แสดงตอนพ่อ อาจารย์ผู้เป็นครู ข้าบ่ได้ดูหมิ่น ยังเทวินละนึกน้อม ทั้งสามพร้อมพามคู คุณอาจารย์ท่านผู้รู้คุณพ่อแม่ย้อเพียงเสียงขอกราบเรียน สู้ใจ ให้เลื่อนไหลบานลำก่อน ยังขอวอนพระคุณท่าน ผู้ที่มาในงานขอพวกกัน มาเชียร์สอง มีความหวังยังรอคอยว่าพ่อแม่พี่น้องสิฟังเรื่องหอดบางเศร้าหอดเมื่อเศร้า จังห่างยากัน ความสัมพันธ์ ไม่ตี อย่าสุเมีย นอวัน
สวดสวดให้กับแม่ยิ้มนะคะ และบุคลากรท่านต่อไปที่สีลืมบะไรค่ะพี่น้องคะนั่นก็คือนางเอกสาวเสียงน้ำอ้อยคุณหน่อยวัชรินทร์มาฟังสังวาสจากพี่หน่อยล่ำให้พี่ให้น้องฟังและหลายคนกับที่ติดตามระเบียบวาทะศิลป์อยู่แล้วก็จะรู้ว่าพี่หน่อยคือนางเอกอ่าคนที่หลายๆคนรู้จักเอามาฟังเบิ่งว่าสีหวานสีย่อยสำไหนพี่น้อง
ฉันจะเทียมแทบตัง พอป่านังอยู่ในไฟ กายเคยใส่ชิงคง ระบมในคือไฟ ตอง ไว้กับน้องกำลังยาง ทั้งสาวนางพวงหัวอาทวง ความว่าพอมีเพียงหัว ความว่าผัวความหักสู่ เอาผู้ตั้งขึ้นตั้งตั้ง คือระเบียบวาทศิลป์ หากแฟนแฟนนี่ท้อฟ้า สั่งคือตาบ่มีห่วง ออมในสวงในลงหลดได้หวนน้องพอควง หากได้ของผัวเมียนั้น มันแสนมันคือมา อัดแล้ว ระเบียบห่วงแต่น้ำแฟนจนได้แขนคือ อง ได้มองป่า ปันพาเพิ่ง พี่น้องเอ๋ย
สวดดังๆเป็นกำลังใจเนี่ยครับพี่น้องคะนี่คือส่วนหนึ่งและก็นี่คืออารูปแบบการแสดงเป็นวัฒนธรรมอีกหนึ่งแขนงที่นำมาฝากพี่ตอนน้องในมือนี้ค่ะไม่ได้ว่าจะมีแค่ล่ำอย่างเดียวเท่านั้นค่ะพี่น้องในยุคสมัยนี้นะคะก็ต้องควบคู่กันไปด้วยจังหวะเตยจังหวะมวลมวลนะคะเอาอกเอาใจทางวัยรุ่นของเฮานำเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาส่งต่อให้กับระเบียบวาทะศิลป์เต้ยมวลมวลค่ะ